Thairubik Solve your cube Solve your life.
วิดีโอนี้เราก็จะมาแกะกล่องรูบิกกันนะครับผม ซึ่งข้างในจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เป็นรูบิกที่ผมตั้งใจซื้อมาเพื่อจะได้มาเป็นลูก main ลูกใหม่ของผมนะครับผม เป็นรูบิกสามคูณสามนะครับ ใช้เวลาสั่งนานมากครับผม เพราะว่าของดันหมดซะก่อนนะครับ ก็คือตอนที่ผมสั่งเนี่ยยังไม่หมด ต่อมามันหมดครับผม แล้วเขายังไม่ได้ส่งให้ผมเลย ทีนี้ก็เขาเพิ่งส่งประมาณเจ็ดวันที่แล้วครับ แล้วก็มาถึงวันนี้ ใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ แต่ถ้านับตั้งแต่ตอนส่งครั้งแรกก็ค่อนข้างนานนะครับ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ได้มั้งนะครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้แล้วนะครับ เราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในเป็นรูบิกอะไรนะครับผม เรียกว่าแกะกล่องก็ไม่ถูกเพราะมันเป็นถุงใช่ไหมครับ แกะถุงนะครับผม โอเค ใช้มีดตัดไปเลยนะครับผม ไม่เคยสั่งได้เป็นถุงแบบนี้นะครับ ผมก็จะเอามีดตัดไปเลยนะครับ แกะออกมา หลายคนคงเดาถูกแล้วนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ โอ้โห หลุดออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แต่น่าจะปกติแหละ เพราะว่าเขาส่งมาเป็นถุงแบบนี้ ก็คงจะมีหลุดกันบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ น่าจะไม่เสียหายอะไรนะครับ มาตรวจสอบของกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นกล่องของมันนะครับ เป็นยังไงเนี่ย ลองใส่ดูก่อน อ๋อ อย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับผม กล่องใช้ได้นะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้างในก็แน่นอนครับ เหมือนกับรูบิกส่วนใหญ่ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ อ๋อ ไม่ใช่คู่มือนะครับผม เป็นโบรชัวร์นะครับ คำแนะนำเล็กๆน้อยๆ แนะนำลูกรูบิกนะครับ ซึ่งไม่ต้องอ่านครับ ไม่จำเป็น เดี๋ยวค่อยอ่านกันเองแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับที่เขาให้มา ก็รูบิกของแกเนี่ยก็จะเป็นคู่มือเหมือนๆกันนะครับผม แบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของการแนะนำในเรื่องของชิ้นส่วนต่างๆนะครับผม แล้วก็มีสูตร ซี เอฟ โอ พี มาให้นะครับ ซึ่งเราเป็นแล้วก็ไม่ต้องดูนะครับ ก็เก็บไปก่อนนะครับผม ต่อมาครับ ก็มีแน่นอนครับ ลูกรูบิกนะครับ โอ้โห ค่อนข้างเบามากนะครับ เมื่อเทียบกับแกนที่เป็นลูกเมนของผมนะครับผม เห็นไหมครับ มันเบากว่าเยอะเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นอะไรเนี่ย เป็นสปริงนะครับผมของแกนนั่นเอง อ่าลืมบอกไป แกนนี่คือแกน สามห้าหก Air Ultimate นะครับผม ไม่ใช่ Ultimate ธรรมดานะครับ Ultimate Magnetic หรือถ้าเรียกตามชื่อมันก็คือแกน สามห้าหก ยู เอ็ม นะครับ ก็คือ Ultimate Magnetic เป็นคนละอันกับ Ultimate นะครับผม ถ้า Ultimate เนี่ยจะไม่มี จะไม่มีแม่เหล็กนะครับผม แต่นี่คือ Ultimate Magnetic หรือ ยู เอ็ม นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสปริงนะครับที่บอกไปเมื่อกี้ก็มีเป็นสีต่างๆ ก็ตาม เดี๋ยวผมค่อยทำรีวิวแกนแล้วกันนะผม เดี๋ยวผมค่อยทำรีวิว อันนี้แค่มาแกะกล่องให้ดู อันนี้ก็เป็นเหมือนกับอะไรเนี่ย น่าจะเป็นบัตรอะไรสักอย่าง อ๋อ เพื่อแสดงว่าเป็น น่าจะเป็นเหมือนกับว่ารูบิกลูกที่เท่าไหร่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นนามบัตรของ Cubicle ยู เอส นะครับ ก็คือเนี่ยผมสั่งในเว็บ Cubicle นะครับ เพราะว่า Rubik แกน ยู เอ็ม เนี่ยสั่งได้แค่สองที่ก็คือจากเว็บของแกนโดยตรงกับเว็บของ Cubicle นะครับ ซึ่งผมเลือกสั่งจาก Cubicle อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะครับผม ใช่ไหมอ่าใบเสร็จ โอเค ก็โดยรวมก็มีเท่านี้ครับผม เดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็ลองนะครับผม แต่คลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นคลิปแกะกล่องนะครับ ไม่ใช่คลิปรีวิว เดี๋ยวใครที่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับแกนสามห้าหก ยู เอ็ม เนี่ย เดี๋ยวรอผมรีวิวนะครับผม น่าจะอีกไม่นานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ